สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาไลฟ์สดกันตั้งแต่ยามเช้าเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพามาเจอกับนี่เลย สุดหล่อของเราในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Majesty นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมมาในปี 2020 ซึ่งคันนี้นะคะรถใช้ไปโดยประมาณ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียว แต่งมาแบบว่าคันนี้แต่งเพิ่มมาเป็นหลักแสนเลยนะ แล้วก็มาพร้อมทะเบียนสวยด้วยนะคะ ตัวรถเองเนี่ยก็ติดเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกของเราคันนี้มาดูกันที่ทะเบียนก่อนเลย คันนี้นะคะใครซื้อไปเนี่ยก็มาพร้อมทะเบียนสวยด้วยนั่นเองนะคะ ทะเบียนของเราเนี่ยก็เป็น 4644 นั่นเองนะคะ แล้วก็มี 1นำหน้าด้วยนะ คันนี้ต้องบอกว่ามาแบบครบคันหมดแล้วนะคุณลูกค้า แล้วก็ถัดมาเลย ถัดมาด้านข้างฝั่งนี้นะคะ หน้ากระจังของเราก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย มีไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight อะไรมาให้ครบคันหมดเลยนะคะ ซึ่งหญิงต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนยังคงตามหากันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าป้ายแดงไม่นำเข้ามาจำหน่ายแล้ว แต่ว่าคนหากันเยอะมากๆนะคะ ถัดมานะคุณลูกค้าถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวลายล้อแม็กของเรา ซึ่ง แม็กตัวนี้นะ ต้องบอกก่อนว่านำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ ตอนที่นำเข้ามาเนี่ยเขาจะแยกเป็นอะไหล่ชิ้นๆมา ถ้าแม็กที่ไทยโดยปกติเนี่ยเขาจะหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นแม็กอย่างดีก็คือตัวแม็กกับยางเนี่ยรวมแล้วก็อยู่ประมาณ 100,000 บาทได้นะคะ แล้วก็ตัวแม็กของเราเนี่ยจะสังเกตว่า เขาจะแยกชิ้นมานะคุณลูกค้า ชิ้นบนชิ้นล่างอะไรเงี้ย แยกชิ้นมาแล้วก็เอามาประกอบในไทยนะคะ แล้วก็ได้เป็นชุดนี้มาแบบว่าหล่อมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะก็ได้เป็นยางใหม่ด้วยค่ะ คันนี้ได้เป็นยางใหม่ด้วยนะ ยางใหม่แกะกล่องปี 2023 เลย ดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ คันนี้ก็คือวิ่งมาจากร้านยางแล้วก็มาถึงที่ 19 โพธิ์ศรีทองเลยนะ คือใครได้ไปก็คุ้มมากจริงๆนะคะ ตัวดอกแบบแน่นๆ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ถัดมาต่อเลย มาต่อกันด้านบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อน กุญแจของ Toyota Majesty นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งกุญแจของเขาเนี่ยก็จะมาเห็นไหมคะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้2ฝั่ง แล้วก็มีปลดล็อกเปิดล็อกอะไรเงี้ย ซึ่งกุญแจแบบนี้คือให้มาเหมือนกับของ Toyota Alphard เลยนะคะ Toyota Alphard เนี่ยก็จะให้กุญแจมาเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยหญิงติดสติกเกอร์ไว้จริงๆเขาจะเป็นสัญลักษณ์ก็คือเหมือนกับของตัว Toyota Alphard เลยเนี่ยลักษณะมาเป็นแบบเซตเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงลองเปิด ล็อกให้ดู เวลาล็อกนะคะของ Toyota Majesty เนี่ยเขาจะมารวมกับตัวอัตโนมัติ กระจกมองข้างอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองเปิดล็อกให้ดู ระบบเขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งหญิงไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับเห็นไหมสัญลักษณ์จางๆตรงนี้นะคะ โดยปกติเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของตัว แสดงสถานะนะคะ แสดงสถานะเวลาถ้าเกิดว่ามีรถมาด้านข้างอะไรเงี้ย ก็คือจะเห็นตรงมุมนี้เลยนั่นเองนะคะ กล้องน่าจะโฟกัสไม่ชัดเจนเนาะ มันเป็นแบบลายจางๆ ซึ่งปกติเขาจะขึ้นเป็นสีส้มเดี๋ยวหญิงจะลองเปิดฝั่งนู้นให้ดูว่าดูชัดขึ้นไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราเปิดมาดูฝั่งนี้นะคะ คันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ รับประกันเลขไมล์แท้ให้นะคะ ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำคุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำ เบาะอยู่ในสภาพดีนะคะ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆ จริงๆหญิงไม่แปลกใจนะ ที่แบบว่าคนยังตามหารุ่นนี้ใช้กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลย และเวลานั่งใช้งานเนี่ยก็คือ มีความสะดวกสบายมากจริงๆนะคะ มีความสะดวกสบายมากจริงๆ แล้วก็คันนี้นะคุณลูกค้าหญิงต้องแจ้งก่อนว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์นะคะ รถใช้น้อยเพียงแค่ประมาณ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวหญิงจะขึ้นนั่งบนเบาะอันนี้ให้คุณลูกค้าดูนะ ก็คือเบาะตัวนี้เขาจะเป็นสไตล์ VIP แต่ว่าตอนนี้หญิงยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนาะเขาจะเป็นเซต เหมือนกับของ Toyota Alphard เลยนะคะ ก็จะมีปรับ ตัวพนักพิง ปรับตัวเบาะนะคะ แต่ว่า คันนี้ที่เหนือกว่าของ Toyota Alphard เนี่ย ก็คือเขามีเพิ่มเติมในเรื่องของเบาะนวดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งหญิงไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหญิงจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งฝั่งนู้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปให้กล้องจับอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้กล้องน่าจะถือไม่ถนัด ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเหมือนสเต็ปเดียวกับของ Toyota Alphard เลยคุณลูกค้า นี่เลยนะคะ สวยงามสองฝั่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดให้ดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งว่าของ Toyota Majesty เนี่ยเขาจะดีตรงที่เขามีเบาะนวดมาให้แล้ว แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติให้นะคะ สีไฟเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนของกับของ Toyota Alphard เลยเช่นกันนะคะ ออปชั่นเขาเนี่ยถือว่ามาเป็นแบบน้องๆเลยนะ ในราคาย่อมเยากว่า แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีในส่วนของตัว Air Nano E มาให้ด้วยนะคะ Air Nano E ก็จะอยู่มุมนี้นี่ เขาก็จะมีแบบแจ้งนะ แล้วก็จริงๆ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยหญิงจะชอบมากก็คือของ Toyota Majesty เขาจะให้ไฟเหมือนบนเครื่องบินเลย ประหนึ่งเรานั่งอยู่บน First Class นะคะ มีเบาะแบบว่า VIP สุดๆ มีพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็มีไฟสำหรับอ่านหนังสือหรือเล่นมือถือส่วนตัวด้วยคุณลูกค้า มีความหรูหรามากจริงๆนะ เราดูในส่วนของเบื้องต้นกันไปแล้ว เบาะคู่หน้าเนี่ยคือเป็นตัวเบาะ VIP นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนู้นตอนหลังเนี่ยก็ยังกว้างมากๆนะคะ ภายในเนี่ยก็ยังนั่งได้อีก ตอน2เนี่ยนั่งได้อีก2นะคะ ตอนหลังแถวที่3เนี่ยนั่งได้อีกประมาณ3คนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูในส่วนของด้านท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ มาเลย ตัวถังเดิมๆ ตะเข็บเดิมๆนะคะ รถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ ได้แต่งแม็กพร้อมยางใหม่แกะกล่องไปมูลค่าหลักแสนนะคะ กับรถสวยๆ สีขาวแบบนี้หายากแล้วนะ สติกเกอร์ที่มาจากของตอนที่รถในขึ้นลายผลิตเนี่ยก็ยังอยู่ครบคันหมดนะคะ รถคันนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเอง อันนี้ไม่รู้ว่าตากล้องเราจะส่องเข้าไปถึงเห็นถึงข้างบนหรือเปล่า เพราะว่ารถค่อนข้างมีความสูงนะคะลูกค้ารถค่อนข้างมีความสูง อันนี้จะพยายามยื่นกล้องให้ดูเนาะก็คือภายในห้องโดยสารเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาในส่วนของตัวเบาะนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆ อันนี้ต้องขออภัยในมุมสูงนะคะทั้งตากล้องและคนรีวิวมีสัดส่วนความสูงที่ไม่สูงมากนะคะอ่ะเบาะของเราเนี่ยก็จะเป็นพรมของตัว Majesty เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยตอนแถวหลังแถว3เนี่ยถ้าเราต้องการให้เป็น VIP ไม่ต้องถอดเบาะออกนะคะ เราสามารถยกเบาะตัวเนี้ยขึ้นแล้วก็แขวนไว้ตรงมุมด้านข้างได้เลยนั่นเองได้หญิงชี้ให้ดูจุดตรงที่สามารถแขวนได้นะคะ ซึ่ง step เนี้ยก็เป็น step เดียวกับ Toyota Alphard เหมือนกัน ถ้าเบาะตอนหลังไม่ใช้งานเนี่ย ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเขาจะมีแบบว่าที่ให้ห้อยแขวนเบาะนั่นเองนะคะ หัวน็อตเดิมถ่ายถึงไหมเอ่ย <laughs> ถ่ายถึงไหม อันนี้หัวน็อตเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมสองฝั่งเลย ฝาท้ายไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิม ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับสูงถึงแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนเข้ามาแล้วเนี่ย ลองแวะมาเยี่ยมชมได้ หรือจะชมผ่านไลฟ์สดวันนี้เลยก็ได้เช่นกันนะคะ หัวน็อตเดิมหมดคุณลูกค้า หัวน็อตเดิมหมดนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่พีรพัฒน์นะคะ คุณวิทยา คุณอาร์ตชาวดีนะคะ คุณปัญจพรนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมไลฟ์สดเราในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยหญิงพามาชมเป็น Toyota Majesty นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมากดรีโมทกันบ้าง ดูว่าหญิงจะกดเปิดประตูถูกฝั่งไหมผิดฝั่งนะคะคุณลูกค้าอันนี้เปิดฝั่งโน้น เราจะเปิดฝั่งนี้ นี่เลยอันนี้เปิดประตูไฟฟ้าจากรีโมทนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องจับในส่วนของสวิตช์เบาะนวดให้ก่อน เดี๋ยวหญิงชี้จุดให้ ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเหนือกว่าของ Toyota Alphard ถ้าเกิดว่า Toyota Alphard เนี่ยเดิมๆเขาจะไม่ได้มีเบาะนวดให้นะคะ แต่ว่าเนี้ยก็มาพร้อมเบาะนวดแล้ว ตัวนี้เป็นสวิตช์เบาะนวดเนาะที่หญิงชี้อยู่นะคะ ใครแบบว่าเดินทางไกลอยากพักผ่อนนั่งสบายๆประหนึ่ง First Class นะคะ ก็กดเบาะนวดควบคู่ไปได้เลย อย่างที่หญิงแจ้งนะว่าคันนี้ภายในห้องโดยสารคือหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ คือไม่แปลกใจจริงๆที่ยังคงมีลูกค้าตามหาแล้วก็ซื้อไปใช้นะคะ ซึ่งตอนนี้ Toyota Majesty เนี่ยถ้าท่านไหนหาอยู่นะ ในร้านหญิงมีหลายคันมากๆนะคะ มีทั้งสีขาว สีดำ มีทั้งรุ่นพรีเมียม มีทั้งรุ่นแกนนะคะ มาเลือกสรรกันได้เลย จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ออปชั่นมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ และภายในห้องโดยสารเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้ เบาะพอเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีริ้วรอยนั่นเองนะคะ คันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ก่อน คันนี้เนี่ยเลขไมล์เดี๋ยวซูมให้ดูกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 77,927 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆในส่วนของตัวออปชันเนี่ยเขาก็มาให้ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวหญิงก็คืออย่างแรกเนี่ย Engine Start ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็สีในเรื่องของตัวสีห้องไฟห้องโดยสารอะไรเงี้ยก็มาหมดแล้วนะ แล้วก็วิวตรงเนี้ยก็คือเป็นในส่วนของตัวกล้องนั่นเองนะคะ เพราะว่า Toyota Majesty คันนี้ให้มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันแล้วนะคะ ซึ่งวิวเนี้ยจริงๆเป็นกล้องมองหลัง แต่ว่าพอดีหญิงเปิดฝาท้ายไว้นะคะ มุมมองอ๋อขออภัยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นกล้องหน้า นี่ เป็นกล้องหน้านะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าถอยหลัง มันก็จะเป็นกล้องหลังให้เนาะ นี่เป็นมุมมองด้านหน้านะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าคันนี้เองเนี่ยก็มากล้องมา 360 องศาเลย ได้ใช้จริงๆนะในส่วนของตัวออปชันอันนี้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์อัตโนมัติอะไรก็คือมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ มาให้ครบคันหมดแล้ว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มาให้ครบคันเช่นกันเลย แล้วก็ในจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของสวิตช์ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้ด้วยเช่นกันนั่นเองเนาะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด คุณลูกค้าสภาพสวยมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เกือบลืมนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงในส่วนที่กล้องจับอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งกล้องบันทึกการเดินทางตัวนี้เป็นอย่างดีของ Toyota เลยนะ ไม่ได้ซื้อข้างนอกมาใส่นะคะ ซึ่งคันนี้ถ้าใครกลัวในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแอร์แบ็กเขาก็มีมาให้หลายจุดมากๆนะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เครื่องยนต์คันนี้ให้ 2,800 ซีซีนะคะ 2,800 ซีซีเลย เวลาขับเนี่ยไม่ต้องกลัวอืดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอืดขับสนุกมากๆ คันนี้ ต้องแจ้งก่อนว่านอกจากในเรื่องของตัวแม็กยางที่ได้เป็นยางใหม่แกะกล่องแม็กแต่งมาเกือบแสนแล้วนะคะ คันนี้เองเนี่ยยังได้แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ด้วยอีก 10,000 กิโลนะคะ กับรถสวยๆแบบนี้มือเดียวนะคะ เช็คศูนย์ตลอดแบบนี้เลยนะคะ ใครหาอยู่นี่คือคุ้มมากจริงๆคุณลูกค้ามีความแบบหรูหรามากๆนะคะแล้วภายในห้องโดยสารเนี่ยก็มีความหรูหราเช่นกันห้องโดยสารนั่งสบายประหนึ่งเรานั่งอยู่บนแบบ First Class ของเครื่องบินกันเลยทีเดียวนะคะคราวนี้เนี่ยหญิงจะมาแจ้งในส่วนของราคากันนั่นเองเนาะ คันนี้นะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ 2,150,000 บาทนั่นเองนะคะซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยหลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณนะคะ 35,000 กว่าๆเท่านั้นส่วนถ้าท่านไหนอยากจะซื้อสดกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะก็สามารถซื้อสดได้เลยเพราะว่าของเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% เป็นราคาพิเศษที่ 2,150,000 บาทได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะไม่ว่าคุณลูกค้าของหญิงนะคะจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมเรามีบริการจัดส่งรถนะคะให้ถึงที่บ้านถ้าคุณลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านและหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะคะและหากต้องการซื้อสดกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองย้ำอีกทีนึงไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะราคาสุดพิเศษกับรถสวยๆแบบนี้ท่านไหนสนใจต้องรีบจับจองกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อย่าลืมนะก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดกันไปนะคะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานเนี่ย ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆเข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยซึ่งขอย้ำอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือ Toyota Majesty เนี่ยตอนนี้ภายในร้านของเรานะคะร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำรุ่นท็อปสุดตัวแกรนนะคะหรือจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะมีให้เลือกสรรเยอะมากมีหลายเลนหลายราคาท่านไหนถูกใจคันไหนหรือหารุ่นนี้อยู่เรียนเชิญแวะมาเยี่ยมชมที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองได้เลยนะคะถ้ามาไม่ถูกอย่าลืม search Google Map เป็นชื่อ 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 เลยนะคะก็จะเขียนตาม ป้ายร้านแบบนี้เลยนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยหญิงวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย